นี่คือการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายนะฮะชิ้นงานนี้สามารถนำมาออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีนะครับตัวหมวกฟางเนี่ยเชือกมันจะหักตลอดเลยนะครับตัวนี้ตัดปัญหากูไม่มีมาให้แม่งเลยดีกว่านะฮะและแน่นอนนะฮะนี่คือการเปิดที่ผิดทีมผมทีมหน้าเซ็ตหรือยังนะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่ยังกดติดตามช่องกันอยู่ยังไม่หายไปไหนนะฮะวันนี้มีคำถามจากทางบ้านมานะครับผมว่าแปะไม่รีวิวตัวใหญ่ๆแล้วเหรอทำไมตัวใหญ่ๆหายไปไหนหมดมีแต่ตัวเล็กๆนะฮะวันนี้จัดให้นะครับผมใครที่ชอบดูแปะทรมานชอบดูแปะเจ็บปวดนะฮะวันนี้กดติดตามช่องกดดูคลิปไว้ให้จนจบนะครับผมรับรองว่าคุณจะเสพสมกับความเจ็บปวดแน่นอนเพราะว่างานที่แปะจะรีวิววันนี้นะครับผมสูงถึงหนึ่งเมตรสามเซนเลยทีเดียวนะฮะแปะได้ยกมันขึ้นมาชั้นห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ยกมันมาเพียงลำพังวางไว้อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับผมมันอยู่ตรงนี้ครับผมมานี่คือกล่องของมันแปะยกขึ้นมาเพียงลำพังโดยคนเดียวนะครับผมไม่มีตัวแสดงแทนไม่มีผู้ช่วยแต่อย่างใดนะฮะคนเดียวห้าชั้นเพียวๆนะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมจะเป็นยาแก้ปวดหลังหรือว่าเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังแปะก็รับนะครับยกย้ายไปทางนู้นนะครับ กล่องน้ำตาลตัวนี้เป็นกล่องน้ำตาลเขียนว่า Linking Dog นะครับผมเห็นกล่องอย่างนี้คนที่เป็นแฟนงานปั้นน่าจะพอรู้กันแล้วว่าเป็นงานอะไรนะครับมันเป็นงาน Salute Luffy Salute Luffy คืออะไร Salute Luffy คือการที่ลูฟี่ทำท่าตะเบะอยู่แบบนี้ความสูงประมาณหนึ่งเมตรสามเซนนะครับผมเหมาะสมมากๆกับการเป็นพนักงานต้อนรับในร้านค้าร้านกาแฟหรือว่าร้านโมเดลต่างๆนะฮะ วิธีแกะงานปั้นที่ถูกนะครับผมแกะเพียงลำพังนะฮะใช้วิธีการนอนแกะจะดีที่สุดนะครับ นี่คือการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายนะฮะชิ้นงานนี้สามารถนำมาออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีนะครับ ห่างหายจากการแกะรีวิวตัวใหญ่ๆมานะเรียวแรงมันก็จะเหลือๆหน่อยนะครับกล่องของ Salute Luffy แต่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละนะมาดูไปพร้อมๆกันจะเขียนว่า Salute Luffy เลยแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเขียนแปลความหมายไว้ว่าขอให้วันพรุ่งนี้มีแต่ความสดใสถ้าชาวญี่ปุ่นดูอยู่ก็ขออภัยนะฮะมั่ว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 แล้วก็เป็นรูปลูฟี่แบบนี้เลยโมเดลจะเป็นแบบนี้ด้านหลังเหมือนกันไม่ต้องดูยกไม่ไหวแล้ว มาดูภายในกันนะครับแน่นอนว่าวิธีเปิดแบบเดิมอีก สังเกตนะครับอันนี้เป็นความรู้ทั่วไปที่แปะได้จากเทรนเนอร์นะเวลาเราจะก้มหยิบของเราอย่าก้มแบบนี้หลังเราจะโก่งนะครับแล้วเราจะปวดหลังให้เราพยายามทำหลังเราให้เป็นกระดานหลังเป็นกระดานแล้วก็ออกแรงดึงออกมาอยู่ในท่า squat นะครับ อ่ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ สวยงามและแน่นอนนะฮะนี่คือการเปิดที่ผิดตามที่บอกเคยบอกไปแล้วว่าไอ้เงี้ยงเนี่ยจะต้องอยู่ข้างบนนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมของมันเลยคว่ำลงมาข้างหน้าอย่างนี้จะเสี่ยงแก่การเสียหายได้นะครับผมแนะนำว่าควรจะดูให้ดีก่อนเปิดนะครับแต่นี่เปิดมาแล้วก็ไม่เป็นไรโอ้ยเบาสบายชิ้นส่วนฐานให้อารมณ์ประหนึ่งเราเป็นกัปตันอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ ชิ้นส่วนฐานเนี่ยก็จะเป็นพื้นทรายขาเสียบแล้วก็พื้นน้ำแค่นั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไรเป็นกำมะหยี่สีขาวสบายๆสวยๆนะฮะอ๋อเป็นหัวติดหัวมาเลยนึกว่าแบบเป็นหมวกนึกว่าเป็นแบบมีหมวกเปล่าๆมานะฮะเป็นหน้าลูฟี่นะครับสวยงามทีเดียวนะฮะเหมือนเดิมเราสามารถมาเล่นหน้าแขนได้นะครับกับชิ้นส่วนลูฟี่ตัวนี้นะฮะเอาจริงๆนะเป็นของเล่นกูเนี่ยมีสิทธิ์พังสูงมากเลยเฮ้ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วอันเนี้ยปั๊มน้ำมันต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวกูไปนั่งแกะที่ปั๊มน้ำมันให้ดูก็ได้นะครับมือที่เราจะทำท่า salute แบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นองศาแบบนี้แหละนะอ่ะทีนี้ชิ้นส่วนสำคัญละลูกชายของเรานะครับเนี่ยชิ้นส่วนที่น่าระวังเนี่ยดูตรงนี้นะท่าเนี่ยค่อนข้างดอกแดกทีเดียวนะครับถ้าไม่ดีอาจจะมีการหักได้นะฮะ หนักสุดก็น่าจะเป็นลูฟี่นี่แหละอ๋อมันสาสามารถตั้งเพียวๆแบบไม่ใส่ฐานก็ได้เว้ยเพราะว่าตัวเดือยฐานมาอยู่ที่นี่นะครับถึงแน่ๆละเมตรสามเซนนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็รีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ ลูฟี่ตัวนี้เนี่ยเป็นผลงานของ Licking Dog Studio ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาออกงานลูฟี่มาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไอ้ลูฟี่แบกซุงนะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ทรี ดี ทู Year นะครับก็เป็นไอ้ลูฟี่บาดเจ็บแล้วก็มีลูฟี่ที่เป็นลูซี่นะฮะก็มีเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าเจ้าพ่อลูฟี่เลยค่ายนี้นะฮะใครตามเก็บลูฟี่เนี่ยตามเก็บ Licking Dog Studio นะครับมีครบเลยตอนนี้เนี่ยเขามีงานตัวสามพลเอกออกมาเนี่ยราคาเบามากๆเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงราคานะถ้าเทียบความสูงแล้วเนี่ยราคา pre-order เนี่ยไม่แพงนะ pre-order แปะจำไม่ผิดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมซึ่งแลกกับตัวโมเดลที่มีความสูงถึงขนาดเมตรสามเซนแต่ว่าคุณคุณเอาไปวางร้านกาแฟไปวางเป็นพนักงานต้อนรับคาเฟ่หรือว่าวางร้านโมเดลก็ดูโดดเด่นเป็นสง่าไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับผมกับงานโมเดลลูฟี่ตัวนี้เนี่ย แต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีนะแปะดูจับจับดูเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับอย่างไอตัวเนี่ยผ้าคาดเอวเนี่ยงองแงงไปหน่อยหนึ่งถ้าเกิดไม่มีการซิป safe ดีๆนะคนมาจับจับเล่นมีสิทธิ์หักได้นะครับแล้วก็ฐานมันจะเรียบไปนิดหนึ่งผืนทรายถ้าเทียบกับงานโมเดลอื่นๆที่แปะเคยจับมาทรายไม่ค่อยเหมือนทรายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผืนน้ำเหมือนกันเลยผืนน้ำนี่ก็เป็นน้ำที่มันดูหลอกๆวงการเรซินเนี่ยมันสามารถทำเรซินน้ำได้สวยกว่านี้เยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวกอนฮันเตอร์อันนั้นเป็นเรซินน้ำใสสวยมากๆนะฮะตัวฐานเนี่ยน่าจะมีการพัฒนามากกว่านี้นะครับแล้วก็ prop มันเนี่ยมันมีมาแค่หอยอันเดียวเนี่ยนะฮะมาวางเสียบๆเอาไว้ให้รู้ว่าอยู่กลางชายหาดดูเรียบๆไปนะครับแต่ก็อย่างว่านะเขาไม่ได้ขายฉากเนาะเขาขายตัวข้างบนเนี่ยตัวลูฟี่ซึ่ง detail มันเนี่ยสวยนะ detail มันแผลเผลออะไรพวกนี้ไม่หลอกลอยเหมือนกับไอ้ลูฟี่ Iron Knight ที่แปะรีวิวตัวนั้นนี่แผลเวอะหวะน่าเกลียดมากนะครับไฮไลท์ของหมวกเนี่ยก็จะมีไอตัวที่เป็นแผลที่บากี้ทำตั้งแต่ตอนแรกๆก็ยังมีนะครับถือว่าเก็บ detail มาครบอยู่นะฮะแต่ที่แปะสังเกตดูงานนี้ไม่มี จุดที่เป็นกังวลของลูฟี่หลายๆตัวคือไอเชือกเชือกหมวกฟางเนี่ยตัวนี้ไม่มีเชือกมาให้นะดูแล้วมันก็ไม่มีรูสำหรับต่อเชือกร้อยเชือกอะไรนะเพราะถ้าเกิดมีเชือกเนี่ยเชื่อเธอว่ายังไงก็หักนะครับเพราะว่าเชือกลูฟี่แทบทุกตัวแหละไอตัวหมวกฟางเนี่ยเชือกมันจะหักตลอดเลยนะครับตัวนี้ตัดปัญหาคือไม่มีมาให้แม่งเลยดีกว่านะง่ายๆเลยแล้วก็มือลูฟี่เนี่ยงานแบบนี้เนี่ยมันดูเรียบๆแต่ก็เป็นท่าตะเบ๊ะนะเขาก็ต้องยืนเรียบๆอยู่แล้วนะจะมายืนเท้าองค์เท้าเอวอะไรคงไม่ได้นะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูเนี่ยมือสวยนะรอยเขาเรียกอะไรอะแปะก็ไม่มีอะไอตัวเส้นเลือดใช่ไหมตัวเส้นเลือดสวยแล้วก็ขนาดมือไม่ใหญ่นะไม่ใช่ลูฟี่ที่ผ่านการตีพ่อตีแม่มานะมันจะเป็นมือที่ได้ขนาดสัดส่วนลงตัวโดยรวมๆเนี่ยแปลว่าข้อดีมีมากกว่าข้อเสียนะฮะซึ่งถ้าเรา ใช้งบเท่านี้แล้วได้งานแบบนี้มาแปะเรียกว่าคุ้มนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าราคามันน่าจะขึ้นไปแล้วมันจะไม่ใช่ราคาพรีแล้วนะครับมันจะราคาหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าอนาคตมันออกตัวอื่นมาออกโซโลออกซันจิออกอะไรมายืนคู่ๆกันเนี่ยไอตัวเนี้ยหมื่นสี่เอาไม่อยู่นะน่าจะขึ้นไปถึงหมื่นห้าหมื่นหกได้นะครับมันอาจจะมีปัญหาเรื่องที่วางที่เก็บที่ตั้งนะครับเพราะตัวมันค่อนข้างใหญ่ถ้าเกิดตู้คุณใหญ่ไม่พอที่ว่างคุณมีไม่เยอะพอเนี่ยคุณก็จะตัวนี้ก็จะกลายเป็นโมเดลที่เกะกะตัวหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่ชอบงานใหญ่ๆโตๆงานนี้แปะบอกเลยครับว่ามันต้องมีในตู้นะฮะแกะกระแปะยังไม่ไปไหนนะครับผมยังมีโมเดลมารีวิวให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ส่วนมากจะเป็นคลิปสั้นๆลงในตัวทีนะเราจะไม่พูดชื่อแอปนะครับผมก็ยังไงติดตามทุกช่องทางไว้ละกันไม่ว่าจะเป็น YouTube หน้า แอปดำแอปฟ้านะฮะแล้วก็ไปแอปเขียวก็มีแอปเขียวก็จะมีตัวไลน์กลุ่มมีงานพรีออเดอร์ใหม่ๆมาให้ลงทุกวันนะฮะมีมาให้ดูทุกวันนะครับฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะครับผมทักมาพูดคุยกันได้นะฮะสงสัยสอบถามเรื่องงานโมเดลงานเรซินอะไรพวกนี้ถ้าแปะตอบได้แปะจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับผมวันนี้จบแล้วกับการรีวิวโมเดล Salute Luffy ค่าย Licking Dog Studio นะครับผมฝากกดคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง KaPae Channel ด้วยนะครับผมวันนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ
Kamo mai ka bagotonga ko.
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I provide for my side in the C P T. God bless the
โอ้ยเชี่ยหลัง โอ๊ย